พี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เอียงกับพาก็มาเข้าครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดแซนด์วิชนะคะพี่น้องแซนด์วิชนี่สำหรับเฮ็ดกินตอนเช้าก็ได้นะคะพี่น้องหรือว่า เฮ็ดให้ เฮ็ดอันเป็นกับข้าวเฮ็ดเป็นอาหารว่างให้แฟนไปกินที่โรงเรียนนะคะเอียงสิเฮ็ดมื้อละ2แผ่นนะคะเอียงสิเฮ็ดไปตอนแลงนะคะแล้วแฟนก็เอาไปกินช่วงเบรกอยู่โรงเรียนนะคะพี่น้องมื้อละ2ชิ้นนะคะมาเบิ่งว่าเอียงเฮ็ดจังใดนะคะง่ายๆค่ะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้นะคะแซนด์วิชนะคะไปกินช่วงเวลาเบรกนะคะของ คนเยอรมันนะคะอยู่นี่บางคนเพิ่นก็สิเอาไปกินช่วงเวลาเบรกนะคะเพิ่นสิบ่ซื้อนะคะ ก็ไปกินช่วงเวลาเบรกในช่วงเขาเจ้าเฮ็ดงานนะคะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเอียงก็พามารับชมกันนะคะจังใดก็อย่าลืม มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะพี่น้องกดแชร์นะคะกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สาววานรก็เป็นช่องน้อยๆนะคะจังใดเอียงก็ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะจังใดก็มารับชมกันค่ะว่ามีอุปกรณ์หยังแหน่ค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆค่ะไผก็เฮ็ดได้ค่ะมื้อนี้เอียงสิพาเฮ็ดแซนด์วิช ชีสกับไข่เด้อค่ะพี่น้องแซนด์วิชไข่นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งค่ะ วัตถุดิบในการเฮ็ดก็ง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เอียงมีชีสนะคะอันนี้ชีสนะคะมันสิเป็นแผ่นมาจังซี่นะเอียงสิใส่อยู่3แผ่นนะคะอันนี้ชีสพริกไทยนะคะ อยู่เยอรมันเขาสิเอิ้น Käse นะคะนี่ชีสนะคะมีชีสอยู่3แผ่นเอียงใส่3แผ่นนะคะแล้วมีไข่อยู่1ลูกค่ะ อันนี้มี เนยค่ะนะคะยี่ห้อนี่สิดีนะคะพี่น้องลามานี่นะคะยี่ห้อลามา มันเป็น เนย 100% นะคะพี่น้อง เอียง เยอรมันเขาจะเอิ้น Butter นะคะเนี่ย แล้วก็มีขนมปังค่ะ ขนมปัง2แผ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะง่ายๆค่ะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้นะคะเฮ็ดไปให้แฟนกินช่วงพักเบรกนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะ นี่ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้องหม้อกระทะเอียงก็ได้ฮ้อนแล้วนะคะเนยก็ได้ฮ้อนเอียงสิตอกไข่ลงไปนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วเอียงก็สิใส่ พริกไทยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ นิดนึง นะคะ เอียงสิทอดไปคือไข่ดาวเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะพี่น้องก็เอียงสิได้กลับด้านนะคะนะคะเฮาก็กลับด้าน เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้นะคะกลับเลยค่ะ เพราะว่าแฟนเอียงเพิ่นบ่ค่อยกินดิบเด้อค่ะเพิ่นกินอยากกินสุกเนี่ยนะคะ เฮาก็กลับด้าน นะคะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง คนเยอรมันมักกินนะคะ นี่นางสิไอ้แฟนเอียงเพิ่นสิไปกินตอนเบรกนะคะ เฮาก็เฮ็ดให้เอียงสิเฮ็ดให้มื้อละ2แผ่นค่ะ ค่ะพี่น้องก็มาเฮ็ดกันเลยเด้อค่ะอันนี้ขนมปัง2แผ่นนะคะ นี่ เฮาก็สิทาเนยลงไปค่ะนับเลย นะคะทาเนย ทาเนยให้ทั่วนะคะแต่ว่าเอียงสิบ่ทาหนาเด้อค่ะพี่น้อง เพียงทาบางๆนะคะทาหนาไร เพิ่นว่าบ่อยากกินหนานะคะเฮาก็สิทาทำนี้พอทาแล้วพี่น้องง่ายๆ เอาชีสลงไปค่ะนะคะ ชีสลงไป แล้วก็ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่ชีส เอียงลืมไปนะคะเอียงสิใส่ ไส้กรอกลงไปนำนะคะพี่น้องเป็นจังซี่นะคะ นี่ เอียงสิใส่ไส้กรอกลงไปนำนะคะใส่4แผ่นค่ะ นะคะ นี่ไส้กรอกอันนี้ทอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเอียงสิใส่4แผ่นนะคะ เอามือจับเลยนะคะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเองนะคะนี่ แล้วก็เอาชีสวางลงไปอีกค่ะนี่ แล้วก็เอา ทับลงไปจังซี่นะพี่น้องแล้วล่ะค่ะเห็นบ่ค่ะง่ายๆนะคะสไตล์เอียง นะคะ เอียงก็สิตัด ค่ะตัดครึ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ มันสิน่ากินนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเอียงสิ ตัดใส่จานให้แต่ว่าเอียงสิผ้าห่อนะคะพี่น้อง นี่ ยังไงค่ะ เป็นตะกินบ่คะพี่น้องนะคะอันนี้เอาไปให้แฟนกินช่วงพักเบรกโรงเรียนนะคะเห็นบ่คะ นี่ พี่น้องต่อมาเอียงสิพามาห่อนะคะเอียงใส่พลาสติกอันนี้นะคะนี่ นะคะพี่น้องนี่พลาสติก1แผ่นนะคะเอียงกับสีห่อนะคะพี่น้องเอาวางลงไปเลยนี่ห่อจังซี่ค่ะ นี่ เห็นมันอยู่ตรงกลางนะคะเราก็ห่อให้เป็นสามเหลี่ยมเห็นบ่คะ แล้วก็พับเข่านะคะ นี่ เห็ดคือแซนด์วิชบ้านเฮานี่แหละพี่น้องใครๆก็ทำได้นะคะพี่น้องเห็นบ่คะ แล้วก็หมุน นี่ ได้แล้วค่ะนี่ แผ่นที่สองนะคะ พี่น้อง เอามาวางลงค่ะ แล้วก็จับปิดมาจังซี่นะคะ นี่ เราก็พับเข้ามุมมันค่ะ นะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ พลาสติก นี่ เห็นบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้แล้วเด้อค่ะ ง่ายๆค่ะ มื้อนี้เอี้ยงใส่อยู่ฮอทดอกกับไข่กับชีสนะคะ วัตถุดิบมันเดี๋ยวเอี้ยงสิ วัตถุดิบก็ง่ายๆพี่น้อง นะคะไผก็เฮ็ดได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ได้สองอันค่ะ นะคะ จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องกดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้อง